ไม่รู้เขาโดนยุงกัดอะ
ทัวร์สวนสมุนไพร
เนี่ยหนวดแมว
EP สองค่ะทุกคน EP สองแล้ว นี่
เอาเหรอ ขาวเออ
ภูข่าว
พวกเขารสชาติเป็นไงคะ เขาบอกมันเปรี้ยวดิ
ข่าว
เหรอ
โอ้โห มีประวัติเขามีประวัติ
เคยกินเหรอคะ
เคยออยให้กิน
มันเป็นยังไงบ้างคะ
ข่าวมาก
อันนี้ต้นอะไรคะแต่ว่าหญิงเต้ยบอกว่ามันเปรี้ยว
ข่าวติดมืออันนี้ต้นอะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ผักข้าวแหวนนะคะ คุณคุณน่ะไอออย เกลียดแต่มึงแดงๆอะ เอ
โอ้ย
อ
เรามากับเทพเภสัชนะทุกคน
จริง
เฮ้ยโบกมือแบบ
ยายอะ
อันนี้อะไรจ๊ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ว่านมหาการ อันนั้นก็ว่านหาง
ใช่
ไม่ใช่ต้นอะไร
เอ๊ะแต่มันก็เหมือน มันชันเหรอ เออ
ไม่ใช่ อันชันมันอีกดอกอีกใบ
ไม่รู้แหละ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอเนี่ย คุ้นเหมือนกัน
กระดูกเพียบุก
กระดูกจ้า ดูโอ้ย
เออ อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ต้น อันนี้ก่อน
ชาพู
อันนู้นด้วยด้านหลัง
ต้นอะไรสลัดใด
ย่าหนวดแมว
เอาพยาอะไรบ้าง
ไม่กูมั่ว
น่าจะใช่นะ
อันนี้ต้นอะไรคะพญาไร้ใบค่ะ
อ๋อไอ้นี่ไงย่านางแกมีล้างจืด
ไม่ใช่ นางขม
กับหอยแครงและอันนี้ล่ะ
กาบแฮมแครง
กับหอยขม
ยังเป็นที่ยังเป็นปริศนา พิมเสน
พันเราได้ทั้งตัวเลยนะดู
โหเออใบเขาใหญ่อะสรรพคุณของใบพับพึ่งคืออะไรคะ
อะไร
ไปห่อหม้อเกลือไง
แล้วก็ใช้เหยียบ
อ๋อ เหยียบให้แบบ
เอาไปเผา
อุ่น
อันนี้ล่ะ
ไม่ผลไปทำมากินดิ
ไหนเอ้ย
ๆอุ้ยทำไมออกผล
ผล ผลใหญ่กว่า
มันเตรียมเด็ดแล้วอย่า
ผล ผลใหญ่กว่าบ้านในแพมอีก
จริง
มันเด็ดแล้วเรียบร้อย นี่เขาถือให้แกกินดิ มันคือออร์แกนิกยาง
เอ้ยแต่มันเปรี้ยวเปรี้ยว
มันมียางแกต้อง
มันจะออกมา
ใช่ แกต้องเอาไปแช่น้ำ
ทุกคนต้องระวังมันมียาง ดังนั้น เราจะไม่กินตรงที่มันมียางก็น่าได้นะเพราะมันต้องฝาดแน่เลยมันยังไม่สุก
มันจะกินได้เหรอ มันมันใช่มันฝาด
กินเลยแพม
โอ้
ว้าวกรุบกรอบ
ย ASMR
เปรี้ยวไหม
อืมมันเปรี้ยวอยู่
ปาด
อะไรจิ้ม
อาจารย์เขาได้แจ้งว่าระวังงูนิดนึงนะครับ
โอ้
อ๋อ ดูนี่ละ อ๋อ
ไปเถอะ
เมื่อไหร่อย่าเดินบนหญ้า
อ๋อค่ะ
ถ้าเดินบนปูนเนี่ยเราจะเห็นตัวเขาก่อน แต่ถ้าเดินบนหญ้าเนี่ยอาจจะต้องก้มลง
แข่ง
เขาไม่ชอบของเปรี้ยวนะ
เขาเราอยู่ตรงนี้นานไปเราอาจจะเจออะไรที่มา
อ่ะลองดู มา
ผมไม่ขนาดนั้น
ใคร
เคยกินไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่ะลองดู
เขาไม่ชอบงูอ่ะเขาจะกระโดดขึ้นคอแกไว้เลย
รีวิวหน่อย
ลองใส่
มือใหม่หัดกิน
มันก็เปรี้ยวอยู่นะ
เออ มันก็เปรี้ยวอยู่นะ
แต่ว่าหน้าเขาไม่เห็นเปรี้ยวเหมือนในแพ็คของ
acting
เรื่องจริงผ่านจอค่ะทุกคน ถ้าเราเจองูก็เตรียมพบกับ EP 4
ถ้าไม่เจอ
ถ้าเราเจองูจะไม่มี EP ต่อไปแล้ว
เออ